พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซาบอกคุณผู้ชมเลยค่ะว่าวันนี้นะคะ
แซ่บพาซ่า
รายการเราจะมีที่เที่ยวสวยๆในช่วงหน้าฝนแบบนี้มาแนะนำคุณผู้ชมกัน มีทั้งที่แบบมีสายหมอกสวยๆมีทุ่งดอกกระเจียวจะมีที่ไหนบ้างรอชมนะคะ
อืม โอ้โฮ ครับ น่าสนใจจริงๆครับพี่ฝนแต่ว่าใกล้วันแม่แล้วหลายๆคนยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้คุณแม่น้องเวลานี่รู้หรือยังว่าจะซื้ออะไรให้พี่ฝน
อืม อืม ซื้อพวงมาลัยมาไหว้เอ้ยยังเพิ่ง10 เดือน
พวงมาลัย โอ้โฮ 10เดือนน่าจะยังซื้ออะไรไม่ได้แต่คุณผู้ชมซื้อได้แน่นอนครับกับโปรรังนกบอลแบกครับที่ราคาดีมาก6กล่อง
อืม
1,000 นิดๆโปรนี้มีครั้งเดียวนะฮะในรอบปีต้องช็อปไปได้เลยครับ
ค่ะส่วนคุณผู้ชมที่เป็นสายช็อปนะคะบอกเลยว่าห้ามพลาดงานนี้เด็ดขาดเพราะว่าเขารวมเอาสินค้าของดีจากชุมชนคุณภาพส่งออกมาไว้ที่งานนี้งานเดียวจะเป็นงานอะไรไปแซ่บกันเลยค่ะ
อืม โอ้
ไทยแซ่บ ไปช็อปสินค้าเกรดพรีเมียมส่งออกจากทุกภาคทั่วประเทศไทยกันที่งาน FTA Fair นำสินค้าไทยสู่ตลาดการค้าเสรี ที่จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 18 สิงหาคมนี้ มีสินค้าให้เลือกช็อปกันหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือไลฟ์สไตล์คุณภาพส่งออก ที่นำมาจำหน่ายเพื่อสร้างอาชีพ และเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปชมพร้อมกันในรายการเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่คุณบุณิกาแจ่มใสรองอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศครับขออนุญาตเรียกพี่ตุ๊กนะครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่
ค่ะ
ะ
ตุ๊ก
สวัสดีค่ะ
พี่ตุ๊กคะอยากให้พี่ตุ๊กเล่าที่มาของการจัดงานงานนี้หน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ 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 ค่ะคือกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะคะ
อืม
เรากำลังจะจัดงาน FTA Fair
อืม
ระหว่างวันที่
อืม
12 ถึง 18 สิงหาคมนี้
ค่ะ
ที่เซ็นทรัล
เออ พระราม 9
พระราม 9 ชั้น 1 นะคะ ทีนี้คงจะงงว่า
อืม
เอ๊ะ ทำไมเรียก FTA Fair
ใช
ค่ะ
่
นะคะ เนื่องจากว่ากรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศเนี่ยนะคะ ภารกิจหนึ่งก็คือเราเปิดเสรีทางการค้านะคะ
อืม
อ๋อ
ซึ่งได้ลดอุปสรรคทางการค้าภาษีลงมาเนี่ยเหลือต่ำจนกระทั่งเหลือศูนย์ไม่มี
ค่ะ โอ
โอ้
้
ภาษี
ค่ะ
กับ 19 ประเทศ
โอ
โอ
ตรงนี้
้
้
ค่ะจะเป็นการสร้างแต้มต่อให้ผู้ประกอบการไทย
ครับ
สามารถสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันทางการค้า
อืม
ขยายการส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศได้
ค่ะ
นี่
โดยมีอาวุธคือ FTA
นี่เพราะ
นะคะ
โอ้โฮ
ว่าของในประเทศเราเป็นของดีทั้งนั้น
ใช่ของดียิ่งรู้จักยิ่งรักประเทศไทยนะคะเพราะ
อืม
อืม
ว่าการที่เราได้ลงพื้นที่นะคะ
ครับ
ไปยังจังหวัดต่างๆ ก็ไปล่าหาช้างเผือก
โอ
ค่ะ
นะคะ
้
เราก็เจอสินค้าที่มีคุณภาพนะคะ ที่จะสามารถนำออกไป ขายทั้งในประเทศแล้วก็ขยายออกไปตลาดต่างประเทศนี่คือสิ่งที่กรมทำอยู่
อา ตั้งใจไว้เลย
แล้วเราก็
รวมถึงนี่ไอ้งานนี้นี่ไฮไลต์คืออะไรครับ
ใช่ เราจัดงานเนี่ยโดยเราเอาสินค้าแต่ละจังหวัดที่เราคัดเลือกแล้วน้องน้ำ
อืม
ค่ะ
ฝนน้องป๊อปปี้ว่ามีคุณภาพแต่ไม่ใช่แค่นี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
เออ
เรามีนี่เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มซึ่งในวันที่
โอ๊ยน้ำจิ้ม
12 ถึง 18 นี่เชิญท่านไปช็อป
จัดเต็มเลย
ต้องไปช็อป
กันเลยจัดเต็ม 40 กว่ารายการ
เซ็นทรัลพระราม 9 เริ่มต้นเลยรายการแรกเอาน้ำจิ้มก่อน
รายการแรกน้ำจิ้มเลยค่ะ
นี่ครับ
น้องป๊อปปี้คิดว่าเป็นอะไรเอ่ย
โอ้โฮกระเป๋าที่ทำมาจากหนังหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ป๊อปปี้ดูนึกว่าหนังใช่ไหมคะอัน
ใช่ครับ
อ้อ
นี้ทำจากใบตองนะคะน้องน้ำฝนนะคะเป็น
อุ๊ย
ใบตอง
สินค้าที่เราเข้าเทรนด์โลกนี้คือ BCG
นี
อ๋
่
รักสิ่งแวดล้อม
อ
รักโลกอืม
สีเขียวรักโลกนะคะอันนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่ทำจาก
ว้าว
สวยมาก
ใบตอง
สวยจริง
เลยค่ะ
สวยมากแล้วก็มีหลายรูปแบบนะคะนี่เราเอามาชิ้นเดียวนะคะจริงๆ
เออ นี่ทันสมัยนะสวย
ทันสมัยมากนะคะ
และที่อยู่ข้างๆกับกระเป๋าล่ะคะ
เครื่องประดับนี้นะคะเป็นดีไซน์ของคนไทยจาก
ค่ะ อ
อืม
จันทบุรีนะคะ
ืม
โอ้โฮสวยจริง
ซึ่งดีไซน์เนี่ยให้เข้ากับยุคสมัยแฟชั่น
ครับ
ค่ะ
ของวัยรุ่นวัยกลางคนวัยไหนก็ได้ตามที่เมื่อกี้นี่พี่ก็ใส่อยู่
นี
ค่ะ
นะคะ
่ก็เรายัง
ฝน
ของ
วัยรุ่นกันอยู่ทุกคนเลย
ก็ใส่
ฝนก็ใส่
วันเนี้ย
แต่
นี่ผมก็ใส่
ใช
ว่าทีเนี้ยคุณผู้ชม
นี่แห่วนนี่
ใช่
ค่ะใครดูอยู่ตอนนี้อยากจะบอกว่าให้ถ่ายรูปหน้าจอไว้เลยเพราะว่าถ้าว่าไปงานวันที่12ใช่ไหมคะ
แคปหน้าจอ วันที่ 12 เอาหน้าจอที่
ค่ะ
ที่แคป
รายการของเรา
ที่แคปรายการแซ่บพาซ่า
ค่ะ
ใช่ไปรับ
ไปที่งานไปรับอะไรครับ
อัญมณีพลอยแท้พลอยแท้เลย
โอ้โฮ
แจกฟรีเหรอ
นี่
น้อง
คะ
เหรอครับ
ป๊อปปี้แจกฟรีค่ะน้ำฝน
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
จริงเหรอคะ
ค่ะแคปได้เลย
หยิบให้ดูก่อน
จำนวนจำกัดไหมคะพี่ตุ๊กขา
แคปได้เลย จำนวน ไม่จำกัดนะคะแต่ต้องแคปหน้าจอให้ทัน
ต้องรีบไป
ต้องรีบนะคะ first come first serve เหมือนกันนะ
นี่
ช้าก็หมดเหมือนกัน
คะใช่ใช่ใช่
ให้ไปเลยแค่แคปจอแค่นี้ของแท้ด้วย
ให้ไปเลย แค่แคปค่ะในวันที่
สุดยอด
12 แล้วก็นอกจากนี้พาคุณแม่ไปเที่ยวน้ำฝน
อืม
ค่ะ
ได้ของตรงนี้เนี่ยในราคาพิเศษมากมากมาก
นี
ไอ้ยา
่
นะคะค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของกระเป๋าและเครื่องประดับแต่ว่ามาเรื่องของกินบ้าง
มะม่วง มะม่วงเนี่ยน้ำฝนในภาคใต้เนี่ยมะม่วง
ค่ะ
ครับ
เบาเนี่ยเป็นสินค้าที่ปลูกเยอะมาก
ค่ะ
อืม
เวลามันออกเนี่ยผลผลิตเยอะมาก
ออกพรึบเลยครับ
เราก็เลยให้มีการแปรรูปมะม่วงเบา
อื
อา
มะม่วงดิบเนี่ยกิโลละ10
ม
บาทถึง
ค่ะ
เออ
30 บาทแต่พอเราแปรรูปแล้วมะม่วงเบาตอนนี้ราคา100ถึง300 บาทต่อกิโล
โอ้
โอ้โฮเป็นการ
เพิ่มมูลค่าได้เยอะม
เพิ่ม
สร้างราย
าก
มูลค่าให้กับสินค้าสร้างรายได้
ได้ให้กับชุมชนมาก
อืม
ชุมชนนะคะต่อมาเป็น
ค่ะ
โกโก้
ค่ะ
เออ
สมัยนี้เนี่ยน้องป๊อปปี้เทรนด์กินเนี่ยดื่มเนี่ย
โอ้โฮ กินโกโก้ก็ต้องกินแบบไม่หวานน่ะสิครับ
functional
นี่ขอชิมนิดหนึ่งนะคะ
อืม
ลองชิมดูนะคะอันนี้เป็น
เออ
functional food เหมือนกันคือกินเพื่อรักษาสุขภาพก็ตามแต่
เออ อ๋อ
อื้อ อ
เป็นทางเลือกในการรับประทานได้
นี่เป็นทางเลือกในการรับประทานเป็นยังไงคะฝน
ยังงงที่พี่ตุ๊กพูดว่ารักษาสุขภาพทำไมมันอร่อยขนาดนี้คะ
ซอสโกโก้ ใช่เพราะว่า
อืม
อร่อยมาก
เรามีนโยบายว่าอาหารสุขภาพเนี่ย
ครับ
ต้องอร่อยด้วย
อืม
อืมมีสูตรไขมันต่ำด้วยนี่
เพราะฉะนั้นต้องตอบโจทย์ค่ะต้องตอบโจทย์ว่ากินอาหารสุขภาพแล้วไม่ค่อยอร่อยไม่ได้
เออ
นี่
กินแล้วต้องอร่อย
อร่อยด้วยถึงจะได้กิน
นอกจาก
มาก
กันบ่อยๆ
นี้
ค่ะ
มีกาแฟ
กาแฟ
กาแฟด้วย
น้องป๊อปปี้
ไม่รู้กาแฟหรือแกฟ้าขอดูหน่อยครับเป็นยังไงครับ
กาแฟ แต่ป๊อปปี้เห็นไหม
อื้อฮือ
สมัยเด็กๆเนี่ยเราจะโหยหาขนมไหมน้ำฝนแต่พอโตขึ้นเรากินกาแฟ
ใช่ค่ะจริงค่ะ อา
ในขณะเดียวกันเราอยากกินกาแฟและขนมเป็นไงคะ
อื้อฮือ ลอดช่องคือดีมาก
มาอยู่ด้วยกัน
อันนี้
มาอยู่ด้วย
ได้
มาอยู่ด้วยกันได้ไปพบได้ในแบรนด์ตะอยู่
กันได้ แต่รสชาติกาแฟเขาก็เข้มข้นแล้วก็ดีมาก
นะคะ อร่อยมาก
นี่
แล้วใช้กาแฟ อาราบิก้า 100% แท้ๆ
โอ้โฮ
นี่
ที่เป็นท็อปปิ้ง
สุดยอด
หอมไหมคะ
หอมกาแฟครับแล้วหวานลอดช่องมาก
หอมละมุนมาก หวานลอดช่องแต่ไม่
อะถัด
นี่
มากถัดไปเป็นไอศครีมนะคะ
ไปเรามี
ยัง
ค่ะ
ซึ่ง
ไงครับ
เป็น
ทำจากผลไม้ไทย
อืม
ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นทุเรียน
อ๋อ
ครับ
มะม่วง
มะพร้าวมะม่วง
ครับ โอ้โฮ
โอ๊ย
ทุกอย่าง
ของดีทั้งนั้น
texture ของผลไม้อยู่ในกล่อง
มาเป็นเนื้อเลยมีเนื้อลงผสมเลยด้วยใช่ไหมครับ
มาเป็นเนื้อเลยนะคะ
นี่
ว้าวน่าสนใจมาก
รับประกันความอร่อย
รับประกันความอร่อย
อืม
มาที่ฝั่งนี้บ้าง
ทีนี้มาดูอันนี้เป็นนมอัดเม็ดนะ
ครับ
ค่ะ
คะนมอัดเม็ดซึ่งก็มีรสชาติต่างๆทุเรียนป่าละอูเยอะเราก็มาทำเป็น
โอ๊ยมีทุเรียนอัดเม็ดด้วย เพิ่งเคยเห็นเออ
snack นมอัดเม็ดทุเรียนป่าละอู
ครับ
ค่ะ
นะคะถัดไปของป๊อปปี้เนี่ยเห็นเนี่ยคือเห็ดภูฏานนะคะ
เห็ดอะไรครับเนี่ย หือ
อ๋อ
แต่มาทำเป็นอบแห้งเห็ดเนี่ยมีสารที่มีประโยชน์มากต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ นี่ก็คือทานเพลินๆและได้ประโยชน์ด้วย
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับเหมือนเขาปรุงรสมาให้ด้วย
อันนี้
ให้ความเพลินอะ
น้องน้ำฝนมันเป็น healthy snack
ค่ะ
อืม
บางทีเรากินแล้วมันเด็กๆไม่อยากกินแต่อันนี้เด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินดีเป็นทางเลือกมากๆเลย
กินได้เพราะถือเป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกัน โอ้โฮน่า
ดี
นะคะ
สนใจครับ
มากเลยค่ะ
ดีมาก
มาที่สินค้าด้านหน้านี้หน่อยครับพี่ตุ๊ก
อภัยภูเบศรนี่คงไม่ต้องพูดมาก
ค่ะ
เขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว
นะคะเพราะการันตีว่าเป็นสินค้าสมุนไพรที่มีทั้งสบู่
ของดี ค่ะ
อืม
อืม
แชมพูแล้วก็ยานะคะ
อืม
ยาสีฟันดอกบัวคู่นี่เป็นวิสาหกิจชุมชน
ยาสีฟันครับ
อื
จังหวัดนครสวรรค์
ม
เออ
เอาดอกบัวค่ะ
มา
ค่ะ
มาทำโลชั่นมาทำแชมพูนะคะ
ทำเหรอครับ โอ้ ได้หลายอย่างเลยอย่างที่เราเห็นอย่างงี้ถูกไหมค่รับ
ค่ะ ใช ใช่
ต้องไปอุดหนุนให้ได้รวมถึงมาตรงนี้เลยครับ
ต้องไปชาเลยค่ะชาเนี่ยมีชาเลือดมังกรจากจังหวัดเชียงรายทาน
อ
เออ
แล้วเนี่ยืเขาก็บอกว่าทำให้
ม
เลือดสูบฉีดดี
ไหลเวียนดี
อา
ไหลเวียนด
มีประโยชน์ของ
ีนะคะแล้วก็ชาบ้านรักไทย
อ๋อ ครับ
ค่ะ
นะคะ
สารพัดชาเลยเนาะ
อันนี้คือ
ป๊อปคอ
คุณป๊อปปี้ชอบกินมากค่ะ
ผมชอบมากผมอุดหนุนหลายรอบแล้ว
คุณป๊อปปี้ขา ถั่ว
ถั่ว
ถั่วลาย
ถั่วลาย
ลายเสือ
เสือของ
เสือ
นี่
แม่ฮ่องสอน
ครับ
แต่กินแล้วหยุดไม่ได้จริงๆน้องน้ำ
หยุดไม่ได้จริงค่ะ
จริง
ฝนพี่ขอบอกเลยนะแล้วขายดีมากแล้วเขามีป๊อปคอร์นนะป๊อปปี้
อร่อยมาก ค่ะ
ป๊อปคอร์นดอยนี่คือผมชอบมาก
นั่งทานหน้าทีวีมีความสุขมาก
เออ
ค่ะ
อันสุดท้ายที่เราเอามาเนี่ยป๊อปปี้รู้ไหมว่า
อันนี้อะไรฮะ
เป็นทำจากอะไร
เอาจะถ่านหรือเปล่าหรืออะไรฮะ
เป็นเครื่องดับกลิ่นทำจากไม้ไผ่ค่
ไม้ไผ่เหรอ
ไม้ไผ
ะ
่
อ๋อ
ไม้ไผ่
เอาไว้ดับกลิ่น
อ๋อ
มีคุณสมบัติใช่ใช่ค่ะแล้วก็ปลอดสารพิษ
ตามตู้ตามรถอะไรอย่างงี้เหรอฮะ อืม
โอ้จากธรรมชาติไง
โอ้โฮ
จากธรรมชาติใช่แล้ว
ใช่ไหมคะ
คือ
ค่ะ
นี่
อย่างที่เราเห็นน่ะเนาะ
ค่ะ
ของดี
ค่ะ
อันนี้คือแค่น้ำจิ้มเหมือนที่พี่ตุ๊กบอก
น้ำจิ้ม
ถูกต้อง
แต่ว่าอยากไปในงานแล้วพี่ตุ๊กย้ำหน่อยค่ะว่างานจัดเมื่อไหร่ที่ไหนยังไง
ค่ะ งานจัดขึ้นระหว่างวันที่
อืม
12 ถึง 18 สิงหาคมนี้นะคะ
ค่ะ
ที่ลานชั้น 1 เซ็นทรัลพระราม 9
ค่ะ
ใช่
นะคะแล้วอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอนะคะ
ค่ะ
อืม
เพราะทุกคนจะได้ไปรับพลอยนะคะรีบ้ไปนะคะวันที่
โอ
12 วันเปิดเอา
ก็คือวันแม่พาคุณแม่ไปเลย
มือถือพาคุณแม่ไปเลยแล้วก็นอกจากไปรับพลอยแล้วนะคะ
ค่ะ
น้องน้ำฝน เราก็จะได้สินค้าที่ลดราคาของดีๆที่
ของดี
กรมคัดสรรให้ท่านแล้วว่ามีคุณภาพแล้วก็
ค่ะ
นี่
เชื่อถือได้นะคะ
นี่แค่ส่วนหนึ่งไปในงานเยอะกว่านี้แน่นอนครับเซ็นทรัลพระราม9นะครับ12-18นี้ไปกันเยอะๆครับขอบคุณ
ส่วนหนึ่งค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มากครับ
ค่
ขอบคุณมา
พี่ตุ๊ก
ะสวัสดี
กค่
ขอบคุณ
ค่ะ
ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ส่วนช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวกลับมาเที่ยวกันนะคะกับไทซ่ามีหลายที่เลยค่ะแล้วก็เตรียมช็อปโปรของบอนแบคค่ะต้อนรับวันแม่ที่1ปีมีแค่ครั้งเดียวตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
แซ่บ พลาซ่า
ส่วนไทซ่าวันนี้นะคะจะชวนไปเที่ยวธรรมชาติสวยๆในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะมีทั้งทะเลหมอกแล้วก็ทุ่งดอกกระเจียวด้วยค่ะจะน่าเที่ยวขนาดไหนไปดูค่ะ
ไทซ่า ไทซ่าวันนี้จะพาไปเที่ยวในช่วงหน้าฝน ชมความสวยงามของหินสามวาฬ แหล่งท่องเที่ยว unseen ของจังหวัดบึงกาฬค่ะ แหล่งท่องเที่ยวสุดฮิตประจำจังหวัด ที่ต้องไปเช็คอินถ่ายรูป และชมวิวความสวยงามจากบนหินสามวาฬ รวมถึงใครที่ไปจังหวัดบึงกาฬแล้ว พลาดไม่ได้ที่จะแวะไปเยือนถ้ำนาคา ชมความสวยงามแปลกตาของหินรูปทรงขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างเหมือนงู รวมถึงน้ำตกถ้ำพระ ที่ในช่วงหน้าฝนทำให้มีปริมาณน้ำเยอะ และมีความสวยงาม ใครที่มี plan ไปเที่ยวบึงกาฬอย่าลืมแวะไปเช็คอินกันนะคะ ไปเที่ยวกันต่อที่โครงการพัฒนาป่าไม้ ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้า ตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ไปเที่ยวป่าหน้าฝน สัมผัสกับสายหมอกจางๆ ไหลผ่านบริเวณจุดชมวิวแบบ 180 องศาตลอดทั้งวัน ที่ผาพบรัก ผารักยืนยง และผาสลัดรัก นอกจากนี้ยังจะได้สัมผัสความสวยงามของธรรมชาติ ที่เขียวชอุ่มตลอดในช่วงหน้าฝน และสูดอากาศบริสุทธิ์กันแบบเต็มปอด พักผ่อนจิตใจในช่วงวันหยุด ถ้าหน้าฝนนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดี ลองแวะมาชมความสวยงามที่นี่กันได้นะคะ ส่วนใครที่ไปเที่ยวจังหวัดลำปาง พลาดไม่ได้ที่จะแวะไปเที่ยวกันที่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนเลยค่ะ แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีทั้งแหล่งธารน้ำตก และแหล่งบ่อน้ำพุร้อนอยู่ภายในบริเวณเดียวกัน และยังสามารถนำไข่ไก่ หรือไข่นกกระทาลงมาลวกภายในบ่อน้ำแร่ จากบ่อน้ำพุร้อนที่มีอุณหภูมิสูงกว่า 70 องศาเซลเซียส ต้มประมาณ 16 นาที ก็จะได้เป็นไข่ออนเซ็นที่น่ารับประทาน นอกจากนี้ยังมีห้องอาบน้ำแร่บ่อน้ำพุร้อน ซึ่งถือว่าเป็นออนเซ็นอินลำปาง หรือจะเดินชมความสวยงามของธรรมชาติก็ได้อีกด้วย อย่าลืมแวะไปเที่ยวกันนะคะ ไปเที่ยวชมความสวยงามของดอกกระเจียว ที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามจังหวัดชัยภูมิกันค่ะ ที่ใน1ปี ดอกกระเจียวจะบานสะพรั่งแค่ในช่วงหน้าฝนเท่านั้น เปิดให้เข้าชมระหว่างเดือนมิถุนายน ถึงเดือนกันยายนของทุกปี หรือจะแวะไปชมวิวความสวยงามกันต่อ กับป่าหินธรรมชาติ ที่มีรูปร่างสวยงามแปลกตาหลายชนิด ในพื้นที่กว่า 10 ไร่ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ที่เกิดจากการกัดเซาะเนื้อหินทราย นานนับล้านปี จนกลายเป็นโขดหินที่สวยงาม หน้าฝนนี้ใครชื่นชอบเที่ยวธรรมชาติ พลาดไม่ได้เลยนะคะ
คุณผู้ชมครับใครก็ตามที่มีพลาสติกที่มีหมายเลข 5 อยู่ใต้บรรจุภัณฑ์นะครับอย่าทิ้งนะให้นำมาร่วมโครงการนี้ครับกับโครงการล้านพลังแต้มสีเติมฝันให้น้องโรงเรียนตชดครับโดยกลุ่ม BEC และช่อง 3 ครับร่วมกับ 5 พันธมิตรทั้งไปรษณีย์ไทย HMC Polymers Eco Blue นานมีอุตสาหกรรมและกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนครับจัดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อนำขยะรีไซเคิลที่เป็น PP ประเภท 5 ทั้งกล่องบรรจุภัณฑ์ครับทั้งแบบว่าสิ่งของต่างๆพลาสติกนะครับที่เป็นรูปแบบกล่อง
อืม อา
ถาดอาหารสำเร็จรูปถ้วยโยเกิร์ตกล่องไอศครีมแช่แข็งครับตะกร้าขนมจีนหรือแม้กระทั่งแก้วน้ำพลาสติกครับ
ค่ะ อืม
สังเกตง่ายๆจะมีสัญลักษณ์หมายเลข 5 อยู่ที่ใต้บรรจุภัณฑ์ครับโดยการที่นำมาส่งนะฮะหรือนำมาบริจาคได้นะครับโดยการที่ลอกฉลากหรือสติกเกอร์ต่างๆเนาะอย่างที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ครับที่อยู่การจะส่งมาได้เลยเพราะสิ่งของเหล่านั้นครับจะนำไปเป็นผลิตเป็นชุดสีแล้วส่งให้กับน้องๆโรงเรียนตระเวนชายแดนครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะส่งที่ไปรษณีย์นี่ส่งฟรีนะคะบรรจุในกล่องไปเนี่ยคือ5กิโลไม่เกินนี้แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวต้องไปชวนพี่ๆ3สีเขาแบบว่าไปอันเนี้ยไปงาน
นี่ ใช่ ถูกต้องครับ ยังไงอ่ะ
FTA Fair ค่ะจะได้รับพลอยแท้ๆเลยนะคะพี่
โอ้
แคปภาพในรายการแล้วไปรับได้เลยที่เซ็นทรัลพระราม 9
เราหยิบโทรศัพท์แคปตอนนี้เลยได้ไหมคะ
เออได้ไหมตอนนี้ได้
ได้ สิ
อยากมาก
ได้พลอย
ต้องไปให้ได้วันนี้มีข่าวน่าสนใจครับผมพี่ครับ
อ่ะ ต้องให้น้องป๊อปปี้อยู่รอเพราะว่าช่วงที่2 ของรายการน้องมัจฉาเขาจะมาโชว์เพลงใหม่ให้เราได้ฟังกันด้วย
ถูก
มาอีกแล้ว
ยังไงสิ
ใช่แล้
ว้าวตาวาวกันเลยทีเดียวเชียวล่ะ
ว
อุ๊
มา
เดี๋ยวรอดูครับ
ย
บ่อยค่ะ
ผมนะวันนี้นะครับเวลาของเราหมดรายการแล้วครับ
ค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
แซ่บ พลาซ่า